ตัวเตี้ยแล้วค่ะ ขาเริ่มอ่อนแล้วค่ะ ตอนนี้จอมยุทธข่อย ตอนนี้กำลังขึ้นไปไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เริ่มไม่มีแรงแล้วค่ะ ตอนนี้เริ่มล้มแล้วค่ะ หนึ่ง ยกหนึ่ง ยกสอง ไปแล้วเนี่ย เอ้ย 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 ไหวไหม ไหวไหม จอมยุทธขึ้นไหวไหม จอมยุทธ จอมยุทธไหวไหม จอมยุทธ เอ้ย สอง อะไรอะ โอ้ย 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 เอามา โอ้ย จอมยุทธง่วงแล้วเหรอ จอมยุทธง่วงแล้วเหรอคะ ตาย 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 บีช่วยหน่อย เอาเข้ามาเข้าเลย ฮะ ฮะ เอาจับมา โอ้ ห่างที่บ่ได้เบิ่งกันเลย แล้วก็จะทำเหมือนกัน โอเค โอเค ขาใคร ขายายเหรอ ขายาย ขายาย โอ้ อุ้ย อะไรแวบแวบ แวบแวบ แวบแวบ บ้านไหนส่งไฟแวบแวบ บ้านไหนส่งไฟแวบแวบ แวบแวบ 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 โอ้ย โอ้ย มันจะไปเฮ็ดหยังกับโทรทัศน์ข่อยเนาะ แม่เอ้ย
บ่ได้จิ้ม
แม่ แม่ เอาไปอ่านคอมเมนต์ข่อยติแม่
เนี่ย ฮะ เคลียร์คอมเมนต์ เคลียร์
เคลียร์คอมเมนต์ติ
ไปแล้วแม่ไป
อะไรยาย ให้ไปเขี่ยอะไรยาย มาให้ยาย มาให้ยาย โอ้ยเนาะ หมาน้อยนี่ บ้านไหนส่งไฟแวบแวบ บ้านไหนส่งไฟแวบแวบ
อีบี
โอ้ บี บี เออ บี ก็เป็นบี บ้านไหนส่งไฟแวบแวบ บ้านไหนส่งไฟแวบแวบ แวบแวบ แวบแวบ ส่งฟ้าแวบแวบ แวบแวบ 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 ส่งฟ้าแวบแวบ แวบแวบ กระเป๋า กระเป๋าหลุย ไปโรงเรียนไหมไปโรงเรียนไหมไปโรงเรียนไปโรงเรียนก็ไม่ไป ไปทีไรก็ไปสาฮ่าฮ่าฮ่าไปโรงเรียนก็ไม่ไป
จะลากไปไหน
หนูไปโรงเรียนแล้วนะ
จะลากไปไหน
อุ้ยอุ
จะลากไปไห้น
ยไหนดูก่อน ออกอุ้ยมีกระต่ายด้วย
หน้าบิดหน้างอเลยดิ
มีอะไรมั่ง มีอะไรมั่งเยอะแยะเลย มีซิปด้วย
เอาแรงๆ เอาแรงๆเอาแรงๆ
นี่เปิดซิปด้วย โอ้ย ออก ไม่ชอบสีนี้เหรอลูก หนูจะเอาสีอะไรอ่ะมะม่วงอ๋อ no no no
มาให้เราคง
โอ้ย โอ้โหยายานี่เปล่าใช่ยายายไหมยา มานวดมานวดมานวดให้ยาย อะไรอะลูก ยา อันนั้นมันไปไหนอ่ะ นี่โดนอะไรลูกโดนอะไร ว้ายลุมสองลุมหนึ่ง โอ้ยตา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 ย ยายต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 ายยายตายแน่แหละ
แม่
แม่